เทศบาลตำบลสันผีเสื้อ นำโดย นายลักษณ์ บุญชละ นายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อ ร่วมกับหน่วยงานภาคีประจำเกษตรกร ประจำปีครั้งที่ 1/2565 เพื่อแจ้งข่าวสารด้านการเกษตร และรับฟังปัญหาพร้อมหารือแนวทางแก้ไข พัฒนาเกษตรกรให้มีผลผลิตคุ้มค่าในการลงทุน เสริมสร้างคุณค่าชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ณ บริเวณลานหน้าวัดป่าข่อยใต้